สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวขนมล็อตใหม่นะคะ อย่างแรกนะนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อนะได้ทางไลน์ตามที่ขึ้นเลยนะคะ และสำหรับใครนะที่ไม่มีไลน์นะคะ หรือว่าไม่สะดวกทางไลน์นะ ก็สามารถสั่งซื้อนะคะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนอันนี้นะจะเป็น IG นะคะ จะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีภาพของพร้อมราคาด้วยนะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ IG:y.squishy ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ใครที่ต้องการสั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็สามารถสั่งได้ทาง Shopee ตามที่ขึ้นเลยค่ะ ทุกช่องทางเราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะที่กำหนดไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกดูได้เลยค่ะ ก็สินค้าในคลิปนี้นะคะ ไม่ได้รีวิวเรียงตามราคานะ แบบแรกนะคะนี้นะจะเป็นช็อกโกแลต Squid Game นะคะ ก็ตัวนี้นะจะมีหลายลายเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบช็อกโกแลตค่ะ อันนี้ราคานะคะ สิบห้า บาทนะคะ จะมีเป็นลายตามนี้เลยนะ สามารถเลือกลายได้นะคะ แบบต่อมานะคะนี้จะเป็นเยลลี่ Squid Game นะคะ ตัวนี้ด้านในก็จะเป็นแบบเยลลี่กลมๆนะคะ ก็จะสุ่มลายไปนะคะ ตัวซองอันนี้นะคะก็จะมีสีสีสีแบบนะคะ ราคา สิบสอง บาทค่ะ ขนมแท่งชีสนะคะล็อตนี้นะมาชิ้นใหญ่กว่าเดิมนะคะ แต่ว่าราคาเท่าเดิมนะ ราคา เจ็ด บาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากนะ เป็นไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มี สองรสนะคะ เป็นรสชีสแล้วก็จะเป็นรสช็อกโกแลตอันนี้นะคะ ราคา เจ็ด บาทนะ เป็นขนมเวเฟอร์ค่ะ คุกกี้แกะน้ำตาลนะคะ ราคา สิบห้า บาทนะ Bubble Candy นะคะ หรือว่าลูกโป่งกินได้นะคะ อันนี้ด้านในนะคะ จะเป็นเจลลี่น้ำๆนะคะ แล้วก็จะมีหลอดมาให้ สอง อันแบบนี้นะคะ ก็สามารถนะคะใช้หลอดนะคะ จิ้มไปด้านในนะคะ แล้วก็เป่าได้นะคะ เป่าออกมาก็จะเป็นแบบลูกโป่งประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถทานได้จริงๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบรสองุ่นนะคะ สีเขียวนะ ราคานะคะ สิบห้า บาทค่ะ มาม่าเผ็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคาห่อละ สิบ บาทนะคะ ขนมมาร์ชเมลโล่นะคะ ตัวนี้นะจะมีทั้งหมดสี่ลายนะคะ ก็จะเป็นแบบมาร์ชเมลโล่นะคะ ก้อนใหญ่แบบนี้นะคะ มีเป็นลายนี้นะคะ มิกกี้เมาส์สองสี แล้วก็จะมีเป็นแบบลายกระต่ายนะคะ ราคานะคะ ยี่สิบห้า บาทนะ เจลลี่แผ่นผลไม้นะคะ ราคาห่อละ เจ็ด บาทนะคะ ก็จะมีเป็นแบบรสตามนี้เลยนะคะ เจลลี่บีบทานนะคะ อันนี้นะก็จะมีห่อเล็กๆอยู่ด้านในนะคะ ราคานะคะแพ็คละ สามสิบห้า บาท สามแพ็คหนึ่งร้อยนะคะ มีเป็นแบบรสแอปเปิลอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบรสลิ้นจี่อันนี้นะคะ อย่างต่อมาก็จะมีเป็นแบบรสองุ่นด้วยค่ะ เยลลี่ติ่มซำนะคะ อันนี้นะก็จะได้ชั้นไปด้วยนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นเยลลี่ลายต่างๆนะคะ ตัวอย่างลายก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ราคานะคะ สามสิบเก้า บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ จะมารีวิวเป็นแบบขนมราคา ห้าสิบ บาทนะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นแบบชีสคุกกี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบขนมคุกกี้นะคะ แล้วก็จะเป็นชีสแบบนี้เลยค่ะ ตัวห่อก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ราคาห่อละ ห้าสิบ ค่ะ อย่างต่อมาจะเป็นคุกกี้ Squid Game นะคะ ตัวนี้นะลายนะคะ ก็จะทำเป็นเหมือนลายขนมน้ำตาลประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นถ้วยแบบนี้นะคะ ถ้วยละ ห้าสิบ บาทค่ะ คุกกี้บลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็จะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตนะคะ กล่องละ ห้าสิบ นะ เยลลี่ผลไม้รวมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา ห้าสิบ เหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้รสรวมไปหลายอย่างเลยค่ะ เจลลี่ผลไม้รวมนะคะ อันนี้ก็เป็นราคา ห้าสิบ ค่ะ แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็นเวเฟอร์นะคะ แล้วก็ด้านในจะมีไส้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะเป็นรสนมอันนี้นะคะ ห่อละ ห้าสิบ นะ ขนมโอ๊ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบรสช็อกโกแลตค่ะ มันฝรั่งนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเค้กช็อกโกแลตนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบราคา ห้าสิบ บาทนะ ต่อมานะคะจะเป็นราคา แปดสิบห้า บาทนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแบบเวเฟอร์ยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้นะไส้ด้านในนะคะ ก็จะเป็นแบบไส้สตรอเบอรี่อยู่นะคะ น่าลองทานมากๆนะคะ ก็จะเป็นกระปุกใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แปดสิบห้า บาทค่ะ คุกกี้หมีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องละ แปดสิบห้า ค่ะ อย่างต่อมานะคะนี่นะจะเป็นคุกกี้มาการองนะคะ แล้วก็จะเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตนะคะ แปดสิบห้า บาทเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีเป็นตอกโบกกี้สอดไส้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นราคา แปดสิบห้า บาทค่ะ เยลลี่แบบลูกนะคะ อันนี้นะราคาลูกละ เจ็ด บาทนะคะ สามลูก ยี่สิบ นะคะ จะมีเป็นลาย Squid Game อันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเยลลี่ตาอันนี้นะคะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นแบบเยลลี่ลูกสตรอเบอรี่นะคะ สามารถเลือกลายได้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเยลลี่นะคะสไปเดอร์แมนอันนี้นะคะ ลูกละ เจ็ด บาท สามลูก ยี่สิบ ค่ะ อย่างต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นขนมราคาห่อละ หก บาทนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นโดราเอมอนแพนเค้กนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีสองรสนะคะ จะมีเป็นรสช็อกโกแลตอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรสนมด้วยนะคะ ราคา หก บาทค่ะ โรลเยลลี่นะคะ ก็จะมีเป็นแบบรสองุ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นรสพีชนะคะ ราคาห่อละ หก บาทนะ ต่อมาจะเป็นเยลลี่ทะเลนะคะ อันนี้ก็จะสุ่มลายทะเลไปนะคะ ลายที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ช็อกบอลไส้เคี้ยวหนึบนะคะ อันนี้ด้านนอกจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ ด้านในนะคะ ก็จะเป็นไส้เคี้ยวหนึบนะคะ มีสองรสนะคะ เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ กับรสบลูเบอรี่นะ ห่อละ หก บาทค่ะ ช็อกโกแลตบีบทานนะคะ อันนี้ก็ราคาห่อละ หก บาทค่ะ แบบต่อมานะคะนี่นะจะเป็นโคนมาร์ชเมลโล่นะคะ ด้านนอกก็จะเป็นโคนนะคะ แล้วก็ด้านในจะเป็นมาร์ชเมลโล่แบบนี้นะคะ ในรอบนี้จะมีสองรสนะคะ เป็นช็อกโกแลตแล้วก็บลูเบอรี่นะ ราคานะคะ เจ็ด บาทค่ะ ช็อกโกแลตห่อแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบของจีนนะคะ เป็นเวเฟอร์ค่ะ ราคา ห้า บาทนะคะ แบบต่อมานะคะนี่นะจะเป็นมันหนึบนะคะ ราคาชิ้นละ ห้า บาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ ตรงนี้นะจะเป็นเยลลี่ซองนะคะ ซองละ ห้า บาทค่ะ มีเป็นเยลลี่บอดี้นะคะ สุ่มร่างกายค่ะ Devil Eye นะคะ นี่จะเป็นตาสอดไส้นะ ดาดานะคะ นี่จะเป็นเยลลี่กะโหลกค่ะ Fruity Gummy นะคะ gummy คัพเค้กค่ะ gummy เพชรนะคะ แล้วก็จะเป็นอุนจินะคะ สอดไส้นะ กับเบนสอดไส้หรือว่าสมองนั่นเองนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นมาร์ชเมลโล่สอดไส้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นราคา สอง บาทนะคะ มีเป็นมาร์ชเมลโล่เคลือบช็อกโกแลตอันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นห่อชมพูนะคะ ส่วนนี้จะเป็นสอดไส้บลูเบอรี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะห่อละ สอง บาทเท่ากันทุกแบบนะ เม็ดอมป๊อปนะคะ อันนี้ราคาห่อละ หนึ่ง บาทนะคะ ตัวนี้หน้าซองนะคะจะมี tattoo นะคะ ก็สามารถเอาไว้ติดเล่นได้นะคะ ก็จะมีอยู่หน้าหลังแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นเม็ดป๊อปนะคะห่อละ หนึ่ง บาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นแบบขนมล็อตใหม่ค่ะ ใครสนใจแบบไหนนะคะ สามารถสอบถามสั่งซื้อนะได้ทางไลน์นะคะ id line ตามที่ขึ้นค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่มีไลน์นะหรือไม่ส่งทางไลน์นะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะที่ทางเพจ Facebook Yamroll Shop ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น ไอ จี นะจะลงอัปเดตเวลามีของใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีภาพสินค้าทางร้านพร้อมราคาด้วยนะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ชื่อ ไอ จี วัจสกุชิค่ะ ส่วนใครนะคะที่ต้องการสั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็สามารถสั่งได้ที่ทาง Shopee ตามที่ขึ้นเลยนะ ทุกช่องทางนะคะ เราทิ้งเป็นลิงก์ไว้ให้แล้วนะที่คำอธิบายใต้คลิปค่ะ สามารถคลิกดูได้เลยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ